สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า อี เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo นะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ครับ เจ็ด ปีหรือ หกพันห้าร้อย ครับ หก ปี รถสวยบอดี้บางเดิมนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับ หล่อๆนะสวยๆ ปลายท่อคู่ แม็กก็เป็นแม็กแต่งนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องยนต์เบนซินนะพันห้าดูโอภายในสวยนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะแอร์แบ็กคู่ วิทยุเดิมโรงงานระบบเบรก เอ บี เอส ภายในก็สวยๆนะฮะเบาะไม่ได้มีขาดไม่มีอะไรฮะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะรถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ทำความสะอาด รถสภาพพร้อมใช้นะเดิมๆเพจมกอยู่ครบ เครื่องเกียร์ก็ปกตินะครับขับทางไกลสบายฮะใช้งานได้ยาวๆ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า